<laughs> ตอนนี้พบเทวทูตแล้ว เทวทูตน่ะจะลงมาส่งข่าวเอง ตอนนี้ ขอให้อยู่อย่างสงบ อืม
เออ
จะมีอะไรเกิดขึ้นเหรือท่านดาบส
อืม มันต้องเกิดแน่ ช้าหรือเร็วเท่านั้นน่ะ <laughs> เฮ้อทำไมจะต้องมีเกิดแก่เจ็บตายด้วยนะ มันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมนั่นแหละท่านดาบส อืมอืมจริงสินะเออพูดถูก <laughs>
หม่อมฉัน หม่อมฉันฆ่าในหัวไตรภพของเสด็จย่าซะแล้ว หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจเลย
อืมแสงสุรี เจ้าเล่ารายละเอียดสิ ว่าเรื่องมันเป็นยังไง จึงลงเอยด้วยความตาย อืม
แผ่นดินว่างกษัตริย์แล้ว แสงสุรี เจ้าจงไปรักษาเมืองเนรมิตเถอะ
พระมเหสีบุษบงรับสั่งถูกต้องแล้ว เชิญพระโอรสขึ้นครองราชย์แทนต่อไป ตามความตั้งพระทัยของเหนือหัวไตรภพเถิดพระเจ้าค่ะ อืมข้าเห็นด้วย ข้าเห็นจะต้องกลับเสียที หมดหน้าที่ของข้าแล้ว ต่อไปเนี่ย ห้ามไปรบกวนข้าอีกนะ อืม ข้าไปละอืม
เสด็จเข้าวังเถอะเพคะ
ท่านปุโรหิต จงกลับไปเมืองเนรมิตก่อนเถอะ รักษาการแทนเป็นการชั่วคราว ข้าจะพามณีรัตน์และเสด็จญาติ เดินทางไปเมืองนครกันจา เพื่อเข้าเฝ้าพระมารดาบุษบา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ลูกรักทั้งสองของแม่ แม่ คงไม่รอด แน่แล้ว เสด็จแม่ เสด็จแม่ต้องไม่เป็นไรไปคะ เสด็จพี่แสงสุรีจะทรงช่วยเสด็จแม่ได้
ลูกอะไม่เป็นอะไรมากหรอกบุษบา ลูกจะหายป่วยในเร็ววันนี้ล่ะ
เฮ้ย อืม พระอาการหนักมาก คงจะไม่พ้นวันนี้แน่พระเจ้าค่ะ
สุดแท้แต่เวรแต่กรรมเถอะ ท่านปุโรหิต ท่านได้ตรวจดูดวงชะตาของลูกเราแล้วเหรอ
เออ พระเจ้าค่ะ สิ้นอายุขัยแล้ว
ฮะ ลูกแม่
เสด็จแม่
พระราชเช้ามาแล้วพระเจ้าค่ะ พระราชช้า
อ๋อ
พระราช
บุษบา
ถวายบังคมไปคะ
เจ้าสิ้นกรรมแล้ว ต่อไปนี้ เจ้าจะได้เป็นนางฟ้า สถิตอยู่ณสวงสวรรค์ ไม่ต้องจุติไปโลกมนุษย์อีกต่อไปแล้ว
อืม พระราชช้า
อืม ณที่แห่งนี้เป็นสวรรค์ชั้นสูงสุด เจ้าจะได้ไปอยู่ที่สวรรค์ชั้นที่สี่ เราจะให้เทวทูตพาไป แล้วเราจะไปเยี่ยมเจ้าบ่อยๆอืม <laughs> เออ อย่างนั้นไม่ใช่เหรอรัศมีเทวี
อืม
อืม
ฮาราชชะ
ตามพระทัยเถอะเพคะหม่อมฉันเองอ่ะ ก็รักบุษบาไม่น้อยกว่าเสด็จพี่
อืม เออ เจ้าเต็มใจและพอใจแล้วใช่ไหมบุษบา อืม
เพคะ
อืม เออเทวทูต
พะยะค่ะ
พานางฟ้าของเราไปส่งที่วิมานชั้นสี่ด้วยเถอะ
พะยะค่ะเฮ้เฮ้ฮาราชชะ
อืม อืม ไปได้แล้ว
อืมไปเถอะบุษบา
หม่อมฉันทูลลาเพคะ
อืม <laughs>
เรื่องร้ายๆก็ผ่านพ้นไปแล้ว หลานสองคน ไม่ต้องพลัดพรากจากกันอีก ย่าสบายใจขึ้นมากเลย ย่ามาอยู่สนทนาด้วยนานมากแล้ว เห็นจะต้องกลับเข้าวังสักที หลานสองคนน่ะ พักผ่อนตามอัธยาศัยเถอะนะ
เพคะ
อืม
แสงสุรีเจ้าสุริยาผู้มายัง รนง ปราบอาธรรมพลานอาธรรมแหลกเป็นผง คนสร้างเวรคนสร้างกรรมหมดสิ้นลง สร้างคนดีสร้างความดีให้ยืนยง สร้างฟ้าใหม่ ให้แผ่นดิน แสงสุรีเจ้าสุริยาผู้มา อย่างทรนง ปราบอาธรรมพลานอาธรรมแหลกเป็นผง คนสร้างเวรคนสร้างกรรมหมดสิ้นลง สร้างคนดีสร้างความดีให้ยืนยง สร้างฟ้าใหม่ ให้แผ่นดิน